แล้วยาฮูชาเรียกชาวเรอูเบนและชาวกาดและครึ่งเผ่าของเมนาเช และกล่าวแก่พวกเขาว่าท่านทั้งหลายได้รักษาทุกสิ่งที่โมเชผู้รับใช้ของยาฮูอาสั่งท่านและได้เชื่อฟังเสียงของข้าพเจ้าในทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าสั่งท่าน ท่านไม่ได้ทิ้งพี่น้องของท่านในหลายวันนี้จนถึงวันนี้แต่ได้รักษาหน้าที่พระบัญญัติของยาฮูอาเอโลฮิมของท่าน และบัดนี้ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านได้ประทานความสงบแก่พี่น้องของท่านตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ ดังนั้นบัดนี้จงกลับไปยังเต็นท์ของท่านและไปยังแผ่นดินที่ท่านครอบครองซึ่งโมเชผู้รับใช้ของยาฮูอาให้แก่ท่านฟากโน้นของยาเดน เพียงแต่จงระมัดระวังปฏิบัติตามพระบัญญัติและโตราที่โมเชผู้รับใช้ของยาฮูอาสั่งท่านคือจงรักยาฮูอาเอโลฮิมของท่านและดำเนินในทางทั้งหมดของพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์และยึดมั่นในพระองค์ และปรนนิบัติพระองค์ด้วยใจทั้งหมดและด้วยจิตวิญญาณทั้งหมดของท่าน และยาฮูชาได้อวยพรพวกเขาและส่งพวกเขาไปและพวกเขาก็ไปยังเต็นท์ของตน และแก่ครึ่งเผ่าของเมนาเชนั้นโมเชได้ให้ดินแดนในบาชานแต่แก่อีกครึ่งหนึ่งยาฮูชาให้แผ่นดินท่ามกลางพี่น้องของพวกเขาฟากโน้นของยาเดนทางทิศตะวันตก ดังนั้นเมื่อยาฮูชาส่งพวกเขาไปยังเต็นท์ของตนพระองค์ก็อวยพรพวกเขาด้วย และตรัสแก่พวกเขาว่าจงกลับไปยังเต็นท์ของท่านด้วยความมั่งคั่งมาก และด้วยปศุสัตว์เป็นอันมาก และด้วยเงินและด้วยทองและด้วยทองสำริดและด้วยเหล็กและด้วยเสื้อผ้านับไม่ถ้วนจงแบ่งของริบจากศัตรูของท่านกับพี่น้องของท่าน และลูกหลานของเรอูเบนและลูกหลานของกาดและครึ่งเผ่าของเมนาเชกลับและจากลูกหลานอิสราเอลที่ชิโลซึ่งอยู่ในแผ่นดินเคนาอันเพื่อไปยังแผ่นดินกิเลอาดยังแผ่นดินที่พวกเขาครอบครองซึ่งพวกเขาได้รับตามพระบัญญัติของยาฮูอาโดยมือของ โมเช และพวกเขาได้มาถึงเขตแม่น้ำยาเดนซึ่งอยู่ในแผ่นดินคานาอันและลูกหลานของรูเบนและลูกหลานของกาดและครึ่งหนึ่งของเผ่าเมนาเชเอชได้สร้างแท่นบูชาขึ้นที่นั่นริมแม่น้ำยาเดนเป็นแท่นบูชาขนาดใหญ่ที่โดดเด่น และลูกหลานอิสราเอลได้ยินว่าดูเถิดลูกหลานของเรอูเบนและลูกหลานของกาดและครึ่งเผ่าของเมนาเชได้สร้างแท่นบูชาตรงข้ามแผ่นดินเคนาอันในเขตยาเดนที่พรมแดนของลูกหลานอิสราเอล และเมื่อลูกหลานอิสราเอลได้ยินชุมนุมชนทั้งหมดของลูกหลานอิสราเอลประชุมกันที่ชิโลเพื่อไปต่อสู้กับพวกเขา ดังนั้นลูกหลานอิสราเอลจึงส่งพีเนฮัสบุตรชายของเอลาอาซาปุโรหิตไปยังลูกหลานของเรอูเบนและลูกหลานของกาดและครึ่งเผ่าของเมนาเชในแผ่นดินกิเลอาด และหัวหน้าสิบคนกับเขาหัวหน้าคนหนึ่งจากบ้านใหญ่ของแต่ละเผ่าของอิสราเอลและแต่ละคนเป็นหัวหน้าบ้านของบิดาของเขาในหมู่กองพลของอิสราเอล และพวกเขามาหาลูกหลานของเรอูเบนและลูกหลานของกาดและครึ่งเผ่าของเมนาเชในแผ่นดินกิเลอาดและพูดกับพวกเขาว่า ชุมชนทั้งหมดของยาฮูอากล่าวดังนี้ว่าการละเมิดนี้คืออะไรที่ท่านได้กระทำต่อเอโลฮิมของอิสราเอลที่จะหันไปจากการติดตามยาฮูอาในวันนี้โดยสร้างแท่นบูชาสำหรับตัวเองเพื่อกบฏต่อยาฮูอาในวันนี้ ความชั่วร้ายของเปอร์ไม่เพียงพอสำหรับเราหรือซึ่งเราไม่ได้รับการชำระจนถึงวันนี้แม้ว่าจะมีภัยพิบัติในชุมชนของยาฮูอา ที่ท่านหันไปจากการติดตามยาฮูอาในวันนี้และจะเป็นดังนี้ หากท่านกบฏต่อยาฮูอาในวันนี้พรุ่งนี้พระองค์จะทรงพระพิโรธต่อชุมชนทั้งหมดของอิสราเอล และแท้จริงหากแผ่นดินแห่งกรรมสิทธิ์ของท่านไม่บริสุทธิ์จงข้ามไปยังแผ่นดินแห่งกรรมสิทธิ์ของยาฮูอาที่พระนิเวศของยาฮูอาประทับอยู่และยึดครองในหมู่พวกเราแต่อย่ากบฏต่อยาฮูอาหรือกบฏต่อเรา โดยสร้างแท่นบูชาสำหรับตัวเองนอกจากแท่นบูชาของยาฮูอาเอโลฮิมของเรา อากันบุตรชายของเซราไม่ได้กระทำการละเมิดในสิ่งที่อยู่ภายใต้คำสาปแช่งหรือ และความพิโรธตกลงมาบนชุมชนทั้งหมดของอิสราเอล และเขาไม่ใช่คนเดียวที่ตายในความชั่วร้ายของเขา แล้วลูกหลานของเรอูเบนและลูกหลานของกาดและครึ่งเผ่าของเมนาเชตอบและกล่าวแก่หัวหน้าของกองพลของอิสราเอล เอลเอโลฮิมยาฮูอาเอลเอโลฮิมยาฮูอาพระองค์ทรงทราบ และให้อิสราเอลเองรู้หากสิ่งนี้เป็นการกบฏหรือหากเป็นการละเมิดต่อยาฮูอาอย่าช่วยเราในวันนี้ หากเราสร้างแท่นบูชาสำหรับตัวเองเพื่อหันไปจากการติดตามยาฮูอาหรือเพื่อถวายเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องบูชาธัญพืชบนนั้น หรือเพื่อทำเครื่องบูชาสันติบนนั้น ให้ยาฮูอาเองเรียกร้องสิ่งนั้น แต่อย่างแท้จริงด้วยความกลัวด้วยเหตุผลหนึ่งเราได้ทำสิ่งนี้โดยกล่าวว่า ในเวลาต่อไปลูกหลานของท่านอาจพูดกับลูกหลานของเราว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับยาฮูอาเอโลฮิมของอิสราเอล เพราะยาฮูอาได้ทำให้ยาเดนเป็นเขตแดนระหว่างท่านและเราท่านลูกหลานของเรอูเบนและลูกหลานของกาดท่านไม่มีส่วนกับยาฮูอา ดังนั้นลูกหลานของท่านจะทำให้ลูกหลานของเราหยุดเกรงกลัวยาฮูอา ดังนั้นเราจึงกล่าวว่าให้เราเตรียมตัวสร้างแท่นบูชาสำหรับตัวเราไม่ใช่สำหรับเครื่องเผาบูชาหรือการฆ่าบูชา แต่เป็นพยานระหว่างท่านและเราและคนรุ่นหลังของเราเพื่อทำการปรนนิบัติยาฮูอาต่อพระพักตร์พระองค์ด้วยเครื่องเผาบูชาของเราด้วยการฆ่าบูชาของเราและด้วยเครื่องบูชาสันติของเราเพื่อลูกหลานของท่านจะไม่พูดกับลูกหลานของเราในเวลาต่อไปว่า ท่านไม่มีส่วนกับยาฮูอา ดังนั้นเรากล่าวว่าจะเป็นดังนี้เมื่อพวกเขาพูดสิ่งนี้กับเราหรือกับคนรุ่นหลังของเราในเวลาต่อไปเราจะกล่าวว่า จงดูแบบแผนของแท่นบูชายาฮูอาที่บรรพบุรุษของเราสร้างแม้ไม่ใช่สำหรับเครื่องเผาบูชาหรือการฆ่าบูชาแต่เป็นพยานระหว่างท่านและเรา ขอให้ห่างไกลจากเราที่จะกบฏต่อยาฮูอาและหันไปจากการติดตามยาฮูอาในวันนี้เพื่อสร้างแท่นบูชาสำหรับเครื่องเผาบูชาสำหรับเครื่องบูชาธัญพืช หรือสำหรับการฆ่าบูชานอกจากแท่นบูชาของยาฮูอาเอโลฮิมของเราที่อยู่ต่อหน้าพระนิเวศของพระองค์ และพีเนฮัสปุโรหิตและหัวหน้าของชุมชนและหัวหน้าของพันของอิสราเอลที่อยู่กับเขาได้ยินถ้อยคำที่ลูกหลานของเรอูเบนและลูกหลานของกาดและลูกหลานของเมนาเชพูดและเป็นสิ่งดีในสายตาของพวกเขา และพีเนฮัสบุตรชายของเอลาอาซาปุโรหิตกล่าวแก่ลูกหลานของเรอูเบนและลูกหลานของกาดและลูกหลานของเมนาเชว่า วันนี้เรารู้ว่ายาฮูอาอยู่ท่ามกลางเราเพราะท่านไม่ได้กระทำการละเมิดนี้ต่อยาฮูอาบัดนี้ท่านได้ช่วยลูกหลานของอิสราเอล ให้พ้นจากพระหัตถ์ของยาฮูอา และพีเนฮัสบุตรชายของเอลาอาซาปุโรหิตและหัวหน้าต่างๆกลับจากลูกหลานของเรอูเบนและลูกหลานของกาดจากแผ่นดินกิเลอาดไปยังแผ่นดินเคนาอันหาลูกหลานของอิสราเอลและนำข่าวกลับไปให้พวกเขา ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งดีในสายตาของลูกหลานของอิสราเอลและลูกหลานของอิสราเอลได้อวยพรเอโลฮิมและพวกเขาไม่พูดอีกเรื่องการไปต่อสู้เพื่อทำลายแผ่นดินที่ลูกหลานของเรอูเบนและกาดอาศัยอยู่ และบุตรชายของเรอูเบนและบุตรชายของกาดเรียกแท่นบูชานั้นว่าเป็นพยานระหว่างเราว่ายาฮูอาคือเอโลฮิม